ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดราชนัดดารามวรวิหารหรือวัดโลหะปราสาทมาศึกษาประวัติวัดโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1 เด็กชายกิติอมฤตเลขที่ 1ค่ะ
สวัสดีครับ
2 เด็กชายจิรพัฒน์เทพประเสริฐเลขที่ 3 ค่ะ 3 เด็กชายศักดิ์สิทธิ์ทองมนเลขที่ 14 ค่ะ 4 นะคะ เด็กหญิงชนิดาภาพิงชัยภูมิเลขที่ 22 ค่ะ คือตากล้องของเรานั่นเอง
ใช่เลยครับ
แล้วก็ดิฉันนะคะ เด็กหญิงทิมาราเสรีสุขเลขที่ 31 ค่ะ หัวข้อทางประวัติศาสตร์ที่เราเลือกในวันนี้นะคะ คือวัดราชนัดดารามค่ะ ทำไมเราถึงเลือกวัดราชนัดดารามเหรอคะ เพราะว่ามีความสวยงาม มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ค่ะ
วัดราชนัดดาราม วรวิหาร หรือโลหะปราสาท สร้างขึ้นที่แรกที่ประเทศอินเดียโดยนางวิสาขา แห่งที่สองสร้างขึ้นประเทศศรีลังกาโดยพระเจ้าอโศกมหาราช ปัจจุบันทั้งสองแห่งนี้ได้กลายเป็นซากปรักหักพังไปเรียบร้อยแล้ว และเหลืออยู่ที่เดียวเป็นแห่งที่สามคือประเทศไทยค่ะ
การสร้างสถาปัตยกรรมในพระพุทธศาสนา มักแฝงคติธรรมแทรกไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติระลึกถึงธรรมอันเป็นมรรคแห่งการนำไปสู่พระนิพพาน ด้วยสัญลักษณ์ที่ผูกไว้กับอาคารสถาปัตยกรรมทั้ง 37 แห่งนี้